Up for the Immortan Joe!
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้